ควันหนาทึบคลุ้งเต็มอากาศกลิ่นดินไหม้และโลหะร้อนลอยเข้าจมูกเสียงระเบิดดังสนั่นไกลเสียงฝีเท้าทหารดังสะท้อนตามซากอาคารที่พังทลายแสงไฟวูบวาบจากไฟลุกไหม้สะท้อนบนใบหน้าที่เหนื่อยล้านักรบลับค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านซากรถถังที่ล้มทับกองอิฐเสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดเสียงลมหายใจเองกลับดังเกินจริง เขาเห็นเงาร่างบางแวบผ่านควันเหมือนใครบางคนซ่อนอยู่หลังซากอาคารมือสั่นเล็กน้อยจากความตึงเครียดแต่ไม่อาจละสายตาได้ร่างกายเต็มไปด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้าทุกก้าวต้องระวังเสียงกระซิบเบาๆจากวิทยุทำให้ใจเขาสั่น ทันใดนั้นเสียงระเบิดใกล้เข้ามาดินสั่นสะเทือนถึงเท้าเศษอิฐกระเด็นใส่ใบหน้ากลิ่นควันและโลหะร้อนแรงขึ้นทุกขณะแสงไฟจากระเบิดทำให้เงาในซากอาคารเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิตนักรบลับก้าวช้าลงมือกำปืนแน่นเขารู้สึกถึงความตายใกล้เข้ามาเสียงกรีดร้องของใครบางคนแทรกเข้ามาในความมืด สายตาเขาจับภาพบางอย่างที่ทำให้ขวัญหนีหายเงาร่างนั้นไม่ใช่เพียงศัตรูมันคือคนที่เขารู้จักร่างที่เคยหัวเราะเคยพูดคุยกลับยืนอยู่ตรงหน้าด้วยสายตาไร้ชีวิตเสียงระเบิดและไฟรอบตัวยังคงดังราวกับโลกหยุดหมุนนักรบลับยืนตะลึงหัวใจแทบหยุดเต้น ร่างนั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆใบหน้าเงยขึ้นใบหน้าที่คุ้นเคยกลับบิดเบี้ยวในแสงไฟเขาไม่สามารถละสายตาได้ความหวาดกลัวเกาะกุมทุกเส้นเลือดมือกำปืนแน่นขึ้นเสียงลมหายใจเองกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องในหัว เขาไม่อาจละสายตาได้ร่างนั้นก้าวเข้ามาช้าๆทุกก้าวทำให้พื้นสั่นเล็กน้อยกลิ่นเหงื่อและโลหะไม่คลุ้งเข้าจมูกเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นแทรกเข้ากระดูกแม้กลางไฟระเบิดมือยังสั่นราวกับถูกจับด้วยไฟร้อน เสียงหัวใจดังสนั่นเสียงระเบิดแทรกกับเสียงลมหายใจของเขาเองร่างที่เคยคุ้นเคยก้าวใกล้ขึ้นใบหน้าที่บิดเบี้ยวเผยรอยยิ้มแปลกประหลาดสายตาไร้ชีวิตจับจ้องตรงไปที่เขาเสียงหัวใจแทบหยุดเต้นเสียงรอบตัวเงียบลงราวกับโลกหยุดหมุน เขาพยายามหายใจลึกแต่กลับรู้สึกถึงแรงกดมานอกที่เพิ่มขึ้นมือกำปืนแน่นร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆเงาสะท้อนจากไฟระเบิดทำให้เห็นเพียงรอยยิ้มที่แผดเผาใจความกลัวและความสงสัยรวมกันในทุกเสี้ยววินาที ทันใดนั้นร่างนั้นยกมือสูงขึ้นเหมือนจะชี้ไปที่เขาแสงจากไฟระเบิดสาดเข้าหน้าเขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความมืดสลับแสงไฟวินาทีนั้นทำให้เขาตระหนักว่าความจริงและความตายกำลังปะทะกันตรงหน้า ร่างนั้นเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่คาดมือของเขาสั่นราวกับน้ำแข็งแต่ความตื่นตัวเต็มร่างกายเสียงลมหายใจเองกลายเป็นเสียงระเบิดในหัวร่างนั้นใกล้เข้ามาเพียงก้าวเดียวความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง เขารู้สึกถึงแรงกระแทกที่แขนร่างนั้นเข้ามาใกล้จนเกือบสัมผัสได้อากาศรอบตัวร้อนและหนาแน่นเหมือนจะอัดแน่นเข้าไปในปอดมือที่กำปืนแน่นสั่นราวกับถูกกระตุกเสียงหัวใจดังก้องดังกว่าระเบิดทุกลูก สายตาของเขามองไม่ชัดร่างนั้นอยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือเย็นเฉียบสัมผัสเข้ากับแขนเขาเสียงลมหายใจกลายเป็นเสียงกรีดร้องในหัวใบหน้าที่คุ้นเคยบิดเบี้ยวราวกับความทรงจำกลายเป็นฝันร้าย เขาพยายามถอยแต่ขากลับติดซากอาคารทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความมืดและเสียงระเบิดที่ก้องอยู่ในสมองร่างนั้นเข้ามาใกล้กว่าเดิมความหวาดกลัวและความสับสนรวมกันจนแทบทำให้เขาสติแตก ทันใดนั้นร่างนั้นก้มลงใบหน้าสัมผัสกับใบหน้าเขากลิ่นโลหะไหม้และเลือดปะปนกันในอากาศเสียงหัวใจเขาดังจนแทบระเบิดเขารู้สึกถึงความหนาวเย็นลึกเข้าไปถึงกระดูกร่างนั้นยิ้มราวกับรู้ความลับบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจ ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งเวลาหยุดหมุนความมืดและแสงไฟสลับกันราวกับโลกกำลังล่มสลายเขาเผชิญหน้ากับความจริงที่สุดสะพรึงร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเหมือนความตายกลายร่างเป็นสิ่งมีชีวิต ความมืดรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวร่างนั้นก้าวถอยเล็กน้อยแต่สายตายังคงจับจ้องไม่ละมือเย็นเฉียบแต่ลงบนไหล่เขาเสียงราวกับกระซิบอยู่ในหัวบอกบางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจแต่หัวใจกลับตอบสนองด้วยความหวาดกลัวและตื่นตัวเต็มร้อย เขาพยายามพูดแต่เสียงติดขัดราวกับลิ้นแข็งที่เสียงระเบิดข้างนอกยังคงดังแต่กลับกลายเป็นเพียงพื้นหลังเบาๆเมื่อเทียบกับความมืดที่ปกคลุมตรงหน้าร่างนั้นยกมือขึ้นอีกครั้งแสงไฟสะท้อนบนใบหน้าที่บิดเบี้ยวทำให้เขารู้สึกเหมือนความจริงกำลังแตกสลาย เหงื่อไหลลงตามขมับลมหายใจสั้นและแรงทุกประสาทสัมผัสตึงเครียดจนแทบรับไม่ไหวร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้จนแทบชนร่างกายเขาแข็งทื่อแต่สมองกลับตื่นตัวสูงสุดเขารับรู้ถึงความตายความลับและความจริงที่ถูกปกปิดทั้งหมด ทันใดนั้นร่างนั้นหยุดนิ่งมองตรงตาเขามือหยุดอยู่กลางอากาศเวลาเหมือนชะงักเขาเห็นแววตาที่คุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าความหวาดกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนแทบทำให้เขาแทบสลาย ร่างนั้นเริ่มยิ้มอีกครั้งใบหน้าใกล้เข้ามาเสียงระเบิดและความมืดรอบตัวค่อยๆหายไปเหลือเพียงเขากับสิ่งที่ยืนตรงหน้าร่างนั้นเผยความจริงที่สุดสะพรึงในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนและทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ร่างนั้นเอื้อมมือมาจับมือเขาอย่างช้าๆอุณหภูมิเย็นเฉียบซึมเข้าสู่ร่างกายความหวาดกลัวผสมความงุนงงทำให้เขาแทบไม่ขยับตัวเสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนกลองในอกแสงไฟจากซากอาคารสลัวลงเหลือเพียงเงาเขากับร่างนั้นที่ยืนอยู่ใกล้ สายตาที่เคยคุ้นเคยกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่ารอยยิ้มของร่างนั้นเหมือนบอกความลับบางอย่างที่เกินกว่าคำพูดจะสื่อได้เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากร่างนั้นราวกับทุกสิ่งรอบตัวถูกดูดเข้าไปในความมืด ลมหายใจร้อนผ่าปะทะใบหน้าเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดและความทรงจำที่ซ่อนอยู่ทุกมุมของใจความกลัวและความสงสัยรวมตัวกันจนทำให้เขาแทบแตกสลายแต่ร่างนั้นยังคงยืนนิ่งแค่รอยยิ้มและสายตาที่จับจ้อง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามาอีกครั้งเขาหันไปมองแต่ความจริงรอบตัวเริ่มพร่าเลือนซากอาคารกลิ่นควันและเสียงระเบิดทุกอย่างรวมกันกลายเป็นภาพฝันร้ายร่างนั้นยังคงอยู่ตรงหน้าใบหน้าใกล้เข้ามาอีกครั้งมือเย็นจับมือเขาแน่นขึ้น ในวินาทีนั้นเขารู้สึกว่าทุกความกลัวความเจ็บปวดและความทรงจำทั้งหมดถูกบีบอัดอยู่ในหนึ่งสัมผัสโลกภายนอกหยุดหมุนร่างนั้นไม่ใช่เพียงศัตรูหรือคนที่รู้จักอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งที่สะท้อนความจริงที่เขาไม่อาจหนีได้ ร่างนั้นก้มต่ำลงใบหน้าใกล้ชิดกับเขามากขึ้นกลิ่นโลหะไหม้และฝุ่นควันเข้าปะปนในจมูกเขารู้สึกถึงแรงกดบนร่างกายราวกับเวลาถูกบีบเข้ามาในหนึ่งวินาทีทุกเส้นประสาทตึงเครียดจนแทบระเบิดเสียงหัวใจดังสนั่นเหมือนกลองสงคราม สายตาของร่างนั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่าแต่กลับมีบางสิ่งที่กระแทกเข้าในใจเขาเหมือนเข็มจิ้มใบหน้าที่คุ้นเคยนั้นขยับปากเหมือนจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมาความมืดและแสงไฟระเบิดรอบตัวทำให้ทุกภาพพร่าเลือน เขาพยายามถอยแต่ขากลับติดซากอาคารมือกำปืนแน่นจนข้อมือสั่นร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆราวกับจะบอกบางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเสียงลมหายใจราวกับกลายเป็นก้องสะท้อนในหัวใจของเขาเอง ทันใดนั้นร่างนั้นยื่นมือออกไปและสัมผัสกับใบหน้าเขาเพียงเบาๆความเย็นเฉียบซึมเข้าร่างกายทำให้เขาสะดุ้งจนแทบเสียหลักความหวาดกลัวทั้งหมดถูกบีบอัดรวมกับความตระหนักถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นร่างนั้นยิ้มอีกครั้งแต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งเขารู้สึกถึงแรงดึงจากร่างนั้นจนเหมือนตัวเองจะถูกดูดเข้าไปในความมืดไม่มีระเบิดไม่มีเสียงฝีเท้ามีเพียงความเงียบและสายตาที่ไม่อาจละสายตาได้ร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขาอยู่ตรงนั้นและทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ร่างนั้นเอียงหน้าเข้ามาอีกครั้งสายตาที่ว่างเปล่าจับจ้องเขาเหมือนจะอ่านทุกความคิดทุกความทรงจำที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดเขารู้สึกถึงแรงดึงรุนแรงที่คล้ายจะดูดเขาเข้าไปในร่างนั้นมือเย็นเฉียบแนบเข้ากับหน้าเขาความหวาดกลัวและความสับสนรวมตัวจนแทบทำให้เขาหมดสติ เสียงรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองดังสะท้อนอยู่เต็มหูร่างนั้นค่อยๆก้มต่ำลงใบหน้าที่บิดเบี้ยวใกล้จนเกือบชนกับใบหน้าเขาทุกอนูของร่างกายรู้สึกถึงแรงดึงและความร้อนผสมเย็นผิดปกติในเวลาเดียวกัน เขาพยายามขยับตัวแต่เหมือนร่างถูกตรึงอยู่กับพื้นซากอาคารไฟระเบิดและควันรอบตัวเลือนหายไปเหลือเพียงเขากับร่างนั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้าเงาสะท้อนในดวงตาเขากลายเป็นความจริงที่สุดสะพรึงเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนและเวลาถูกบีบอัดอยู่ในวินาทีเดียว ทันใดนั้นร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆเสียงหัวใจเขาเหมือนจะหยุดเต้นความเงียบเข้าปกคลุมทุกอย่างใบหน้าที่เคยคุ้นเคยนั้นเผยรอยยิ้มบางอย่างรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์แต่เหมือนสะท้อนความตายและความลับที่ซ่อนอยู่ เขารับรู้ถึงความจริงอย่างจังร่างนั้นไม่ใช่เพียงศัตรูหรือคนที่รู้จักอีกต่อไปแต่เป็นสิ่งที่รวมทุกความกลัวความเจ็บปวดและความลับของเขาไว้ทั้งหมดทุกการหายใจทุกการเต้นของหัวใจกลายเป็นวินาทีสุดท้ายที่บีบอัดความเป็นจริงทั้งหมดอยู่ตรงหน้าเขา ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้เพียงก้าวเดียวความหนาวเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกายเขารู้สึกเหมือนทุกเส้นเลือดแข็งตัวลมหายใจร้อนเผาปะทะกับใบหน้าที่คุ้นเคยแต่บิดเบี้ยวเผยรอยยิ้มแปลกประหลาดดวงตาไร้ชีวิตจ้องเขาอย่างไม่ลดละ แรงดึงจากร่างนั้นเหมือนแรงแม่เหล็กเขาพยายามถอยแต่ร่างกายแทบไม่ตอบสนองทุกอนูเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสนร่างนั้นค่อยๆก้มต่ำลงใบหน้าใกล้จนแทบชนรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบปนกับกลิ่นโลหะไหม้ เสียงหัวใจดังสนั่นเขารับรู้ถึงความตายความจริงและความลับที่ซ่อนอยู่ในทุกเสี้ยววินาทีร่างนั้นยิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่แฝงความลึกซึ้งเกินกว่าจะเข้าใจมือที่จับเขาแน่นขึ้นความหวาดกลัวผสมความตื่นเต้นจนแทบทำให้สติแตก ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนพยายามสื่อสารบางสิ่งแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมาโลกภายนอกเลือนหายเหลือเพียงเขากับร่างนั้นในความมืดและแสงไฟระเบิดที่กระทบซากอาคารทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุนเวลาเหมือนถูกบีบอัดอยู่ในหนึ่งวินาที เขารู้สึกถึงแรงดึงสุดท้ายจากร่างนั้นราวกับทุกความกลัวความเจ็บปวดและความทรงจำถูกดูดเข้ามาในสิ่งมีชีวิตตรงหน้าใบหน้าที่คุ้นเคยเต็มไปด้วยความว่างเปล่าแต่กลับมีบางสิ่งที่สะท้อนความจริงสุดสะพรึงเขาอยู่ตรงนั้นร่างนั้นอยู่ตรงหน้าและทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ร่างนั้นก้มต่ำเข้ามาใกล้ที่สุดใบหน้าที่บิดเบี้ยวค่อยๆนุ่มนวลลงรอยยิ้มที่เคยเยือกเย็นเริ่มละลายเหมือนน้ำแข็งถูกแดดอ่อนๆอากาศหนาทึบรอบตัวค่อยๆจางลงกลิ่นควันและโลหะไม่ถูกแทนที่ด้วยความเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความชัดเจน เขารู้สึกถึงแรงดึงที่ค่อยๆคลายมือเย็นที่จับเขาค่อยๆหลุดออกจากกันใบหน้าใกล้ชิดเริ่มห่างออกดวงตาที่เคยว่างเปล่าค่อยๆกลับมาเป็นสายตาที่คุ้นเคยอีกครั้งรอยยิ้มที่แท้จริงปรากฏทำให้หัวใจเขาเริ่มเต้นช้าลงความตื่นกลัวค่อยๆสลาย เสียงระเบิดและฝุ่นควันจากซากอาคารเริ่มเลือนหายเขาหันไปมองรอบตัวทุกสิ่งเริ่มคมชัดขึ้นแสงไฟสลัวจากซากอาคารสะท้อนเงาของเขาเองและร่างนั้นที่เคยเป็นฝันร้ายอยู่ตรงหน้ากลับกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ทำให้เขาเรียนรู้ความเข้มแข็งและความอดทน เขาลองก้าวออกจากซากอาคารมือกำปืนแน่นแต่ไม่สั่นอีกต่อไปหัวใจยังคงเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความมั่นคงทุกก้าวผ่านซากระเบิดและซากอาคารทำให้เขารู้สึกถึงชีวิตและการอยู่รอดร่างนั้นเงยหน้ามองเขาเพียงครั้งเดียวก่อนที่จะละลายไปในแสงไฟราวกับเป็นฝุ่นแห่งความจริง สุดท้ายเขายืนอยู่ท่ามกลางซากสงครามมองฟ้าเหนือสีแสงแดดอ่อนๆสาดลงมาความเงียบสงัดเปลี่ยนเป็นความสงบทุกความตื่นเต้นและความกลัวกลายเป็นบทเรียนชีวิตเขารู้ว่าแม้ในความมืดที่สุด ความจริงและความเข้มแข็งของหัวใจสามารถพาเขาผ่านทุกวิกฤตไปได้